การเปิดโครงการเรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ แล้วก็จะมีการเปิดทดลองนำร่องนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ย6เดือนด้วยกัน ก่อนที่จะคิดค่าบริการนะคะ เที่ยวละ 10 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ท่านนายกเดินทางไปเปิดบริการเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้า เส้นทางคลองผดุงกรุงเกษมอย่างเต็มรูปแบบนะคะเนี่ยก่อนที่จะไปทดสอบเรือก็มาฟังบรรยายสรุปด้วยนะคะโดยมีการร่วมทดลองโดยสารเรือไฟฟ้าจากท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ไปยังท่าเรือตลาดเทวราช แล้วก็ชมการสาธิตการกลับลำเรือในพื้นที่จำกัดแบบ 360 องศา ที่บริเวณท่าเรือตลาดเทวราชนะคะ ทั้งนี้รัฐบาลก็ให้ความสำคัญค่ะกับเส้นทางสีเขียว แล้วก็มีการนำเรือที่ใช้พลังงานสะอาดอย่างพลังงานไฟฟ้ามาให้บริการแทนเรือที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขานิยมใช้เครื่องยนต์ดีเซล แล้วถ้าเรือที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ข้อดีของมันอีกอย่างก็คือเสียงที่เบา ปลอดฝุ่นควัน แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้ามีอยู่ 30 ที่นั่งต่อลำค่ะ รวมถึงสามารถให้บริการผู้โดยสารที่ใช้วีลแชร์ได้ 1 คันนะคะ ความเร็วสูงสุดในการเดินเรืออยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างที่บอกสามารถกลับลำได้ 360 องศาเลย
ลักษณะผมเดานะกับลำแบบนี้ก็คือมันหมุนได้เลยฮะมันไม่ต้องตีโค้งเพราะว่าคลองมันแคบ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องตีโค้ง ใช่แล้วล่ะค่ะ โดยจะให้บริการประชาชนตลอดเส้นทาง 5 กิโลเมตร มี 11 ท่าเรือด้วยกันนะคะ แล้วก็ให้บริการเดินเรือทุกวัน วันละ 39 เที่ยว ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มตรงนะคะ ขณะนี้อย่างที่บอกให้บริการฟรีอยู่นะคะ ไม่มีการเก็บค่าโดยสารเป็นระยะเวลา 6 เดือน แต่ว่าหลังจากนั้นเก็บค่าโดยสารในอัตราไม่เกิน 10 บาทตลอดสายค่ะ พอคราวนี้ระหว่างทางที่ท่านนายกเนี่ยไปโดยสารเรือนะคะ ก็ไปผ่านที่บริเวณตลาดโบเบด้วย มีประชาชนที่ริมฝั่งคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ ต่างก็ตะโกนให้กำลังใจ บอกว่านายกสู้ๆลุงตู่สู้ๆนายกก็ถามประชาชนนะคะว่าอ้าวลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งแล้วหรือยังพร้อมกันนี้ก็โบกมือทักทายประชาชนด้วยเห็นไหมคะมีแฟนคลับนายกเนี่ยมารอพบกันจำนวนมากเลยทีเดียวมาขอถ่ายรูปกันนะคะ นายกเองก็โบกมือทักทายทำสัญลักษณ์นิ้ว I love you ด้วยนะคะ เอาฟังเสียงท่านนายกกันเลยค่ะ
ปีใหม่พักผ่อน
ครับ
เดือนหน้าก็มีวันหยุดนะ ช่วยกันใช้จ่าย คนละครึ่ง
ครับ
รัฐบาลดูแลต่อ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นภาพที่ตอนท่านนายกขึ้นมาจากเรือละแล้วก็นั่งรถจะกลับไปนะครับแล้วก็เปิดกระจกแล้วก็พูดย้ำอีกทีหนึ่งในประเด็นที่ท่านนายกพูดแน่นอนนะครับว่าโครงการคนละครึ่งเฟส2มาแน่ท่านนายกบอกว่ารอกันได้เลยนะครับที่จะให้เป็นของขวัญปีใหม่ใช้กันต่อเนื่องด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ